إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับเรากำลังพูดถึงเรื่องราวที่อยากจะให้พี่น้องได้สังเกตตะฟักกะรูฟิลคอลกิ ให้เราพินิจพิจารณาไตร่ตรองถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมดสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมดอย่างพวกเราเนี่ยเพื่อกับการที่เราจะได้เข้าใจเพื่อกับการที่เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ เพื่อที่กับการที่เราจะได้เห็นถึงความเมตตาความกรุณาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับพวกเราเป็นอย่างมาก เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่เห็นความกรุณาปราณีเห็นถึงความโปรดปรานเห็นถึงความเป็นผู้อภิบาลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไฉนเลยเราจะไม่มีความจงรักภักดีต่อท่าน ยิ่งเรามีความรู้ความเข้าใจถึงสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมด เราก็จะยิ่งเพิ่มความอีหม่านความศรัทธาให้กับตัวเรา ท่านนบีบอกว่าตะฟักกะรูฟิลคัลกิ ให้เราได้ใช้สติปัญญาของเราได้พินิจพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองถึงสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตรัสไว้ในหลายๆอายะห์อย่างเช่นวะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน ในตัวของพวกเจ้า พวกเจ้าไม่พิจารณาหรอกหรือ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้เรียนรู้เราได้เข้าใจที่ผ่านมา ท่านพี่น้องครับมนุษย์เนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธาจากสิ่งที่ได้พบเจอจากสิ่งที่ได้เห็นหรือจากสิ่งที่ได้ ประสบพบผ่านสติปัญญาอย่างเข้าไปถึงเราก็จะสามารถที่จะเกิดความรู้ความเข้าใจตรงนี้ได้ความศรัทธาก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่มนุษย์อีกส่วนหนึ่ง ถึงเขาจะเห็นถึงเขาจะศรัทธาถึงเขาจะพัฒนาเขาจะมีความรู้แค่ไหนแต่เขาก็ยิ่งหลงทาง ไปเรื่อยๆมีความหนักหน่วงยิ่งขึ้นมากก็เยอะ ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราเห็นในสภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วเราจะเลือกเป็นแบบไหนเราอยากจะได้เป็นแบบไหน เอาละเราย้อนกลับมาดูถึงตัวเราที่พูดค้างไว้เมื่อตอนที่แล้ว นะครับว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสให้เราได้คิดให้เราได้ใคร่ครวญให้เราได้ตระหนักให้เราได้เข้าใจจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอ่ยได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอินฟิตอร ว่า ยาอัยยูฮัลอินซานโอ้ มนุษย์เอ๋ย อินซานก็คือมนุษย์อย่างพวกเราผมท่านมนุษย์ทั้งหมด ยาอัยยูฮัลอินซานมากอรกะบิร็อบบิกัลกะรีมใครเล่า ที่หลอกลวงเกี่ยวกับ พระผู้อภิบาล ผู้ทรงประเสริฐยิ่งของพวกเจ้า ใครกันเล่าที่ทรงหลอก มุสาพูดเท็จถึงเรื่องความประเสริฐถึงเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ให้มนุษย์ได้ตระหนักคำพูดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกตรงนี้ อัลลซีคอละกะ อัลลซีคอละกะกะฟะซวากะฟะอะดะลัก พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งให้ทราบเลย ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง พวกเจ้าขึ้นมา แล้วก็ทรงทนุถนอมเฝ้าให้เอ่อทำให้มันมาการสร้างของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้มันเป็นขั้นตอนเป็นระบบเป็นระเบียบขึ้นมา ฟีอัยซูเราะติมมาชาอะรักกะบัต และสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมามันไม่ได้มีความบังเอิญ ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะสร้างให้มันมาเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความต้องการเป็นแบบนี้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำอะไรก็แล้วแต่มีการวางแผนทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน ที่ผมบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอะไรก็แล้วแต่วางแผน ในการกระทำแล้วทำเป็นขั้นเป็นตอนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยืนยันไงวะกอดคอละกะกุมอัตวารอ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างพวกเราเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอน แล้วจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนเรา บอกกับเราแจ้งกับเราให้ได้ทราบ ว่ามนุษย์เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมา อย่างพวกเราที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอนทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะแต่นี่เรากำลังพูดในภาพใหญ่ๆว่า มนุษย์คนแรกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาใครครับท่านพี่น้อง ตามความรู้เดิมของเรา ตามความเข้าใจของเราตามความเชื่อความศรัทธาของเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้เราได้รับทราบบอกให้เราได้รู้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์คนแรก พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาจากมินตีน จากดิน คอละกัลอินซานมินสุลาละติมินตีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์มาแล้วก็ทรงสร้างมนุษย์คนแรก ขึ้นมาขึ้นมาจากดิน เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่าพวกเราเกิดขึ้นมาจากดินฟังให้ดี เดี๋ยวมันจะเป็นขั้นเป็นตอนไหมหรือเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากดิน แต่เชื้อของเราที่ถูกสร้างขึ้นมามันมีเกี่ยวพันกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้ ตามหลักฐานตามหลักการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก แจ้งกับเราไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มนุษย์คนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์คนนั้นคนแรกก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม สร้างมาจากไหนสุลาละติมมินตีน สร้างมาจาก ดิน นี่คือมนุษย์คนแรกที่สร้างขึ้นมาจากดิน เพราะฉะนั้นเราถูกสร้างขึ้นมาจากดินไหมผมท่านพี่น้องถูกสร้างขึ้นมาจากดินไหม ถ้าเราบอกว่าเราถูกสร้างขึ้นมาจากดิน จะบอกว่าผิดหรือถูกลองใคร่ครวญดู ลองพินิจพิจารณาดู พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์คนที่สองขึ้นมา ท่านอาจารย์ยูซุฟท่านอาจารย์ ท่านอื่นๆอาจารย์ยูซุฟอาจารย์สมิธและท่านอาจารย์ท่านอื่นๆได้เคยพูดให้เราได้ฟังไว้เรียบร้อยแล้วมนุษย์คนแรกถูกสร้างขึ้นมาจากดิน คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม หลังจากนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้สร้างมนุษย์คนที่สอง แล้วไม่ได้สร้างมาในโลกนี้ด้วยนะ พวกเราเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต้นต้นตระกูลของเราเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้ต้นตระกูลของเราถูกสร้างขึ้นมาในสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเขาบอกว่ากลับบ้านเก่า ให้เราดีใจนะว่าเราได้กลับบ้านเก่าเนี่ย มึงกลับบ้านเก่าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวดีใจเถอะเพราะถ้าการกลับบ้านเก่าของเราเนี่ยเราจะได้ไป อยู่ยังสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงสร้างมนุษย์คนแรกโตกีของเราคือโตกีอาดัมของเราเป็นมนุษย์คนแรกเลยถูกสร้างขึ้นมาจากในสวงสวรรค์และที่พำนักของท่านก็คือในสวงสวรรค์นั้น เมื่อตายไปแล้ว เราถูกฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมา ไม่มีโลกนี้ให้อยู่แล้วนะ เราอยู่ในโลกดุนยาเมื่อถึงวันอาคิเราะห์ เราตายในโลกดุนยาตรงนี้เราไม่ฟื้นคืนชีพแล้ว โลกนี้สูญสูญสลายไปแล้ววันอาคิเราะห์ วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างพินาศลงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กลับมาใหม่ เราก็จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วตรงนั้นจะเป็นตัววัดว่าเราจะได้กลับบ้านเก่าไหมหรือจะไปอยู่บ้านใหม่อีกหลังหนึ่ง เราจะได้กลับถ้าเราได้กลับบ้านเก่าอัลฮัมดุลิลละห์ดีใจนะครับท่านพี่น้องแต่ถ้าบอกว่าไปอยู่บ้านใหม่เตรียมตัวเศร้าเตรียมตัวโศกไปเลย ไม่มีใครอยากไปบ้านใหม่อยากจะกลับบ้านเก่าทุกคน เพราะบ้านเก่าของเราคือสวงสวรรค์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าฮุวัลลซีคอละกะละกุม อ่า โทษขอโทษนะครับ วะมินกุลลิชัยอินคอลักนาซาวญัยนิละอัลละกุมตะซักกะรูนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขึ้นมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาเป็นคู่ๆพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์ขึ้นมาที่ให้เป็นที่พำนักให้เป็นที่อยู่อาศัยให้เป็นที่กลับไป ของลูกหลานของอาดัม ท่านนบีอาดัมโตกีของเราถูกสร้างขึ้นมา จากดิน ที่ ลงมา มารวบรวมไปจากพื้นโลกแล้วก็ไปสร้างให้อยู่ในสวงสวรรค์ แล้วก็ถูกอัปเปหิ ออกมาจากสวงสวรรค์ให้มาอยู่ในโลกดุนยาตรงนี้ตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อ ถึงวันวันหนึ่งที่เราฟื้นคืนชีพเราจะกลับไปสู่บ้านเก่าของเราหรือจะไปสู่บ้านใหม่อันนี้เป็นทางเลือกที่เราต้อง ถูกสอบสวน เป็นทางเลือกที่เราเลือกเองทั้งนั้น ผมใช้คำนี้เลยนะเราจะไปอยู่บ้านเก่าหรือจะไปอยู่บ้านใหม่เป็นทางเลือกที่เราเลือกประพฤติปฏิบัติเองทั้งนั้น มนุษย์คนที่สองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากดินแล้วครับท่านพี่น้อง ท่านหญิงฮาวา ถูกสร้างขึ้นมาจาก เนื้อเยื่อหรือเซลล์ข้างหนึ่งที่มาจากกระดูกซี่โครงตามหลักฐาน เอามาสร้างเป็นมนุษย์คนที่สอง เป็นเพศแม่ แล้วสรุปแล้วถ้าเราบอกเราเกิดขึ้นมาจากดินมนุษย์อย่างเราถูกเกิดขึ้นมาจากดินเราพูดอย่างนี้ถูกไหม ลองคิดใคร่ครวญไตร่ตรองดูนะแต่เราหนีไม่พ้นครับเพราะเรานั้น มีเชื้อมาจากดินแม่ของเราโต๊ะ โต๊ะโต๊ะหยังของเรา ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากดิน หรือถูกสร้างขึ้นมาจากเซลล์ซี่โครงของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากดินนะครับโต๊ะฮาวอ แล้วมนุษย์ในยุคต่อๆมาจนกระทั่งถึงผม ในกระทั่งถึงท่านพี่น้องถึงคนอื่นๆลูกหลานของเรา ถูกสร้างขึ้นมาจาก เซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าอสุจิของคุณพ่อ และเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าไข่โอวุลของคุณแม่นี่คือเราถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องลองคิดใคร่ครวญนะจะพูดจะตอบกับใครว่าเราถูกเกิดถูกบังเกิดขึ้นมาจากดินหรือเกิดขึ้นมาจากขั้นตอนไหนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันให้รู้แล้วล่ะว่าวะกัดคอละกะกุมอัตวารอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทรงสร้างพวกเราขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางแผนแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอนครับท่านพี่น้องครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอดุอาจากเอองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ประทานบารอกัตริสกีและคุณงามความดีทุกประการขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนได้เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์สำหรับวันนี้ครับผมศุภกิจ บุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.